เราก็จะได้ว่า สนามแม่เหล็กสุทธิ B ก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตจาก อัลฟา1ไปถึงอัลฟา2ของ มิว0 ni ส่วน2 cos อัลฟา นะครับ d อัลฟา ทีนี้ไอตัว มิว0 ni เนี่ย นะฮะมันเป็นค่าคงตัวใช่ไหมครับ มิว0 ni ตัวนี้เนี่ยส่วน2เนี่ยนะครับเป็นค่าคงตัวเราสามารถจะดึงออกไปนอกเครื่องหมายอินทิเกรตได้ มันก็กลายเป็น มิว0 ni ส่วน2อินทิเกรตจากอัลฟา1ถึงอัลฟา2ของ cos อัลฟา d อัลฟาซึ่งก็จะกลายเป็น มิว0 ni ส่วน2ของอินทิเกรต cos ได้ sin ใช่ไหมครับ sin อัลฟา2ลบ sin อัลฟา1นั่นเอง นะครับและอันนี้ก็คือสูตรที่ใช้ในการคำนวณ สนามแม่เหล็กนะครับที่เกิดขึ้น จากขดลวดโซลินอยด์ที่จุด P นะครับ กรณีที่ น่าสนใจก็คือว่า ถ้า P เป็นจุดที่อยู่ ใน ขดลวด โซเลนอยด์ ที่ ยาว มาก ก็คือ L เข้าใกล้ infinite ทีนี้อย่างที่ผมบอกหลายครั้งแล้วความหมายของคำว่าเข้าใกล้ infinite ในทางฟิสิกส์ในที่นี้ก็หมายถึงว่า L ยาวกว่าปริมาณอื่นที่เกี่ยวข้องมากๆซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ความหมายของมันก็คือว่า L มีค่ามากกว่า R มากๆนั่นเอง นะครับ ถ้าเราดู ขดลวดโซลินอยด์ที่ยาวมากๆในลักษณะอย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้ว่า นะ สมมตินะตรงนี้ นะครับ คือขดลวดโซลินอยด์ นะฮะ แล้วเราก็ดู ในแนวแกนนะครับ แล้วดูที่จุด P จุดหนึ่ง ซึ่ง อยู่ภายในขดลวดโซลินอยด์นะครับ ขดลวดโซลินอยด์นี้ก็ต่อไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ ค่า ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น นะ มุมอัลฟา1ตรงนี้เป็นมุม อัลฟา1ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุม อัลฟา2จะเห็นว่าถ้าภายใต้เงื่อนไขของ L มีค่ามากกว่า R มากๆนะครับหรือเราเรียกว่า L เข้ากับ infinite ทีนี้ เราจะได้ว่าอัลฟา1มีค่าเข้าใกล้ ลบพายส่วน2ใช่ไหมครับ แล้วในขณะเดียวกันอัลฟา2ก็จะมีค่าเข้าใกล้ พายส่วน2นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่า B ก็จะมีค่าเท่ากับ sin อัลฟา2ก็คือ sin พายส่วน2นะก็คือ มิว0 ni ส่วน2นะ sin พายส่วน2ลบด้วย sin นะ ลบ พายส่วน2นะครับ sin พายส่วน2เท่ากับ1 sin พายส่วน2เท่ากับ1 sin ลบพายส่วน2นะครับเท่ากับ ลบ1แทนค่าตรงนี้ลงมาแล้วเราก็จะได้ตรงนี้เป็นลบ1ลบกับลบของลบ1ก็คือ2เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นมิว0 ni ซึ่งจะเป็นสนามแม่เหล็กภายใน ที่ แนวแกนของขดลวดโซเลนอยด์ที่ยาวมากๆนะครับที่ยาวมากๆนั่นเอง P อยู่ข้างใน นะครับอยู่ข้างในขดลวดโซเลนอยด์ที่ยาวมากๆนะครับเราก็จะได้ค่า B มีค่าเท่ากับมิว0 ni ตามสมการนี้นะครับ